สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาลองสอนเพื่อนๆ slap bass ดูเล่นๆนะครับผมว่ามันยากหรือมันง่ายยังไงนะครับผมก็บอกเลยว่าตัวผมเนี่ยเล่นเองสนุกๆอยู่ที่บ้านนะครับก็ไม่เคยไปโชว์ที่ไหนนะครับผมก็เอามาสอนแบบเล่นๆนะครับผมกับเพื่อนๆดูว่า เผื่อเพื่อนๆจะไปต่อยอดอะไรได้บ้างนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะมา slap นะครับคอร์ดมีอยู่แค่2คอร์ดพอนะครับผมจะเล่นเป็นแค่ C กับ D แค่นี้นะครับผมไม่ต้อง major กับ minor ด้วยเอาแค่ C นะครับเพราะว่าผมจะเล่นแค่ตัว octave มันก็คือ C กับ C นะครับผมก็จับเป็นคู่ 8 เลยนะครับ C กับ C เล่นแค่นี้นะครับแล้วก็ขยับมาเป็น D กับ D แค่นี้นะครับผม ก็คู่ 8 กัน D ต่ำ D สูง C ต่ำ C สูงนะครับเล่นแค่2คอร์ดนะครับบนนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูจังหวะที่ผมจะเล่นแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูคอร์ดกันก่อนแล้วกันนะครับว่า เราจะเล่นคอร์ดอะไรกันบ้างนะครับก็คอร์ดแรกที่ผมจะให้เล่นก็คือคอร์ด C นะครับผมทีนี้เราจับ C เป็นคู่ 8 ไปเลยนะครับเพราะว่าเราจะเล่นแค่2ตัวนี้เลยนะครับเราไม่ได้เล่นตัวอื่นเลยส่วนใหญ่ slap เราจะเล่นแค่2ตัวนี้นะครับผมเป็นคู่ 8 กันแล้วก็คอร์ดต่อไปเป็นคอร์ด D นะครับก็จับเหมือนเดิมเป็นคู่ 8 คอร์ด D ทั้ง2อันนะครับผมยังไม่ต้องเครียดเรื่องว่ามันเป็น major หรือ minor อะไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวแรกๆผมจะให้เล่นแค่ตรงนี้ก่อนนะครับเป็นแค่คู่8นะครับผมส่วนเรื่องของจังหวะเดี๋ยว ผมจะเล่นเป็นจังหวะประมาณนี้นะครับ ผมจะเบิ้ลนิ้วโป้งก่อนปึ๊บปึ๊บแล้วก็เกี่ยว2ทีเหมือนกันนะครับผม จบนิ้วโป้งครั้งหนึ่งนะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนคอร์ด ทีนี้ตอนตบสาย3เพราะว่านิ้วชี้ตรงนี้อยู่สาย3นะครับแล้วก็เอานิ้วชี้ข้างขวาเกี่ยวสายแรกให้โดนกับคู่8ของมันนะครับผม ประมาณนี้นะครับจังหวะจะออกมาประมาณนี้ก็เป็น แบบฝึก slap ง่ายๆนะครับให้เพื่อนลองเอาไปฝึกเล่นๆดูนะครับผม แล้วก็ข้อสังเกตนะครับก็คือ ตบให้ดังนะครับผมแล้วก็ ดึง ให้ดังเหมือนกันนะครับผม พยายาม กดข้างซ้ายแน่นๆนะครับเพราะว่าตอนเราดึงเนี่ย นิ้วก้อยอาจจะหลุดออกมาได้นะครับเพราะว่าแรงดึงแรงดีดเนี่ยมันมีนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมเอาไปฝึกเล่นๆแล้วก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนคล่องแล้วนะครับ ก็พยายาม เล่นให้เร็วขึ้นมันจะดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นแล้วก็มันจะดูโปรมากขึ้นนะครับเอาไปอวดสาวได้นะครับผมว่าเรา slap เป็นอย่างนี้นะครับผมก็ ลองเอาไปเป็นจังหวะง่ายๆนะครับสำหรับเรื่องของการ slap นะครับผม เดี๋ยวเสริมให้หน่อยนึงนะครับเรื่องของลูกเล่นนะครับว่าเอ๊ะเราถ้าเราไม่อยากเล่นแค่นี้เนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับผมทีนี้ส่วนใหญ่ที่ผมเล่นเนี่ยผมจะเล่นเป็น เสริมลูกเล่นก็คือสายเปล่าลงไปนะครับสมมุติผมเล่นจังหวะตะกี้แหละ อันนี้ใช่ไหมครับสมมุติว่าผม จะเพิ่มลูกเล่นก็คือปล่อยให้มันเป็นเสียงของสายเปล่าไปเลยนะครับตอนเราเบิ้ลนะครับผมเรามีตั้งหลายทีที่เราจะให้ เสริมตัวลูกเล่นเข้าไปนะครับผม อะไรอย่างนี้นะครับเบิ้ลครั้งที่2แล้วก็ ตบครั้งสุดท้ายผมจะเป็นสายเปล่าไปเลยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ เบิ้ลสายเปล่าแล้วค่อยเป็นคอร์ด ก็ประมาณนี้นะครับผมเรื่องของ slap ก็ฝากเพื่อนๆลองเอาไปซ้อมเล่นๆดูนะครับอาจจะ ไม่ได้ใช้บ่อยแต่ว่าก็เอาไปฝึกเล่นๆดูมันค่อนข้างสนุกดีนะครับเรื่องของการ slap bass นะครับผม ก็เป็นยังไงกับแบบฝึก slap ง่ายๆนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนจะเอาไปเล่นได้บ้างนะครับผมแล้วก็เอาไปซ้อมๆเล่นๆสนุกๆไว้เล่นกับเพื่อนๆเอาไว้โชว์สาวได้บ้างนะครับผมว่าเรานี่เล่นเบสเราก็ slap เป็นนะอะไรอย่างนี้นะครับผมก็คงเอามาแนะนำเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตอนนี้นะครับส่วนตอนต่อไปจะเป็นการสอนเรื่องอะไรก็โปรดติดตามชมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ